สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคครับผมแล้วบุญนำโชค ชาแนล นะครับผมอ่า ตอนนี้ก็จะพามาตามนะครับผมตัวเลขของพระอาจารย์วัดดงนาเพลินนะครับผมว่าท่านมีความเปลี่ยนแปลงจังใดบ่สำหรับตัวเลขอ่างวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกห้านี่นะครับผมอ่าหลังจากงวดที่แล้วก็ เขาเต็มๆครับสามโตอ่าศูนย์หนึ่งสอง อ่าก็จะมาเบิ่งกันในงวดต่อไปนี่ อ่าจะมีที่เด็ดจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชค เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
นมัสการครับอาจารย์ครับ
นมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุอ่า
มาติดตามตัวเลขช่วงแรกแหละช่วงเช้าเขาเจ้ามาบวงสรวงเขาเจ้าถือเลขถือเบอร์มาบวงสรวงเนาะ ช่วงเช้าก็ได้แม่นบ่
แมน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 
บวงสรวงใหญ่แม่นบ่อาจารย์
แมน
งวดนี้ก็
สองไง
งวดนี้มีตัวฟันให้เพิ่นไปล่ะอาจารย์
มันก็มาเข้ากันเบิดแม่
อืม
ไปอยู่พุ่นก็ได้สองตัวสี่หนึ่งสี่หนึ่งกันบ่
ครับ
มาจุดอยู่นี่ ก็มาตรงกับเลขธูปตัวหน้าทั้งหน้า แปดสี่ศูนย์
หมายถึงหยังเนี่ยอาจารย์ที่มาตรงกันนี่เลขมาแต่ใส่มาตรงกัน
เลขธูปกับเลขว่าหกบาท
โอ้เลขกระโพกหมายถึงเลขประทัดนะครับ เอฟซี
เลขประทัด
ครับเออเลขหางประทัดเนาะ
ที่ เลขหางประทัดที่ผมที่ผมมัน อันเรียกงานแหมเขียนไว้ในสมุดแหม
อืม ครับผม
แปดสี่ศูนย์แหม
อ่าคือคือคือ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สี่แปด
ศูนย์สิบคือในงานบวงสรวงนี่เนาะบวงสรวงนี่มีการจุดประทัดพร้อม
แมนสามพันนัด
อ่า โอ้สามพันนัดคือสามสำรับเลย
แมน
อ่าสามเขาเจ้าเอิ้นว่าสามชุด
สามชุดอ่า
เนาะ อ่าจุดแล้ว
ชุดแล้ว
เลขมันเป็นตัวเดียวกันเบิดบ่อาจารย์ให้ใด
เลขมันมันสิเป็นตัวเดียวกันอยู่ ชุดหนึ่ง
ครับ
โอ้ยสองชุดชุดจุดอยู่น้ำยา ยาม่อนเออมันชุดชุดจุดอยู่นี่
ครับ
ชุดจุดอยู่นี่แล้วมันตัวใดผมไม่ได้เบิ่งนะมันฟังพี่
ตัวใดล่ะมันตรงกันล่ะอาจารย์
ตัว อะไรเหรอ พ้นมีโชคว่ามัน สี่ศูนย์แปดวะ คือ
สี่ศูนย์แปด
แปดสี่ศูนย์นี่ล่ะ
อืม
ขันเอาเบิ่งทางใต้ขึ้นไปที่จุดที่หุ่นไม่ได้ขึ้นมามันจะเป็นแปดสี่ศูนย์
โอ
ขันเอาเบิ่งทางเทิงลงไปมันจะเป็นศูนย์สี่แปด
้
มันตรงกันครับตัวนี้
เอา
อืม
กันว่าศูนย์สี่มันก็ตรงกับเลขอาจารย์ตัวสั่น
นี่มันตรงไง
ฮะ
เนี่ย
ใส่เบื้องหลายอาจารย์อันนี้มาตั้งปีน้ำเนี้ยโอ้
เลขทูบเนี่ยขันเอาเบิ่งทางเทิงทางใต้ขึ้นไปไม่ได้เป็นแปดสี่ศูนย์
ครับ
ขันเอาเบิ่งทางเทิงลงมาจะเป็นศูนย์สี่แปด
อันที่กาจาอยู่นี่คือเลขทูบทั้งเบิดมันว่าอาจารย์
โอ้
อันนี้เลขเลขหางประทัด
เลขหางประทัดบ่โอ้เลขหางประทัด
นี่ครับ
อันนี้เลข
มันบ่
เรียกหางประทัดอันบวงสรวง
หางประทัด บวงสรวงครับนี่เลข
โอ้เลข
เออ
หางประทัดบวงสรวง
หางประทัดบวงสรวง
แมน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 เออ
ในนี่ขึ้นมากตัวใดล่ะอาจารย์
นี่นี่ขึ้นมากรักพี่โตเดียวนี่
ลัก ศูนย์สี่แปดเนี่ย
แมนเฮ็ดหกประตูเลย
โอ้มัก หกประตูเลยศูนย์สี่แปด
ขันสองตัวนี่มักสี่หนึ่ง มักสี่หนึ่ง
สองตัวมักสี่หนึ่ง
แม่น
เอาอันนี้มันก็มาตรงกับเลขฝันอาจารย์ตัวนี้
อืม แม่น
ฝันอีกไปตั้งแต่หันมานี่ตั้งแต่ตองวดมานี่ฮอดมือนี่อาจารย์ฝันอีกไปเป็นเลขเข้าเป็นตะแมนบ่สามตัวเป็นตะเขาวิ่นบ่
แม่น
ฮะ
แม่นแต่พ่อใหญ่มันนั่งฝันอยู่
หืม
เมื่อคืนมันฝันว่า ทั้งนี้ทั้งนี้เป็นคนเบิดอยู่ทั้งพี่
พ่อใหญ่ใดล่ะครับ
พ่อใหญ่เพิ่นมางานเมื่อคืนเพิ่นนอนอยู่นี่
โอ
ผมไป้หาไปออกมานอนหลายนี่เมื่อคืนนี่
ครับผม
บ้านนี้ทั้งพุ่นเป็นเทวดาเบิดเพิ่นว่าใส่ชุดเหลี่ยมหยาบอีบนามีบอ้อมกุดผมอยู่
หลังจากที่เพิ่นนอนอยู่ในวัดเมื่อคืนนี่
นอนในศาลา
เพิ่นฝันโอ้นี่คือฝันดีแต่โอ้ขนคิงลุกบาด
เออ บ้านนี้เพิ่นฝันว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งใส่สดาแต่งตัวบักโจบเป็นเทวดาว่าซั่น
ครับผม
เข้าไปสี่มือเด้อเพิ่นจังซี่
สี่มือ
สี่มือ
สี่ลงต่ำๆเนี่ยอาจารย์
เออสี่จังซี่เออ
เออเออนั่นเห็นบ่สี่มือ
บ้านนี้ก่อนที่หันหน้าไปหาหมู่ว่าซั่น
ครับ
บอกแล้วว่า หนึ่งสี่ศูนย์
เอาว่าจังสั้นเลย
ว่าจังซั่นเลยตัวเดียวกันเป๊ะเลยโอ้ยคนหัวลุก
เอามันมาตรงกับเลขกระโพกจุดตัวนี้ มาตรงกับเลขกระโพกพอดีตัวนี้
เออ แม่มัน
เลขหางประทัดอ่ะ
คันว่าสั่นมันก็ตรงกันเลยความฝันผม
อ่ามาตรงกับเลขความฝัน
ตัวเดียวเลย
หนึ่งสี่ศูนย์
แม่น
แต่ว่านี่ความหมายนี่อาจารย์ฝันได้ก่อนหน้านี้ตั้งแต่ตอนงวดเนาะ
โอ้ครับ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 
แต่ว่าบัดนี้พ่อใหญ่นี่ค่อยมานอนอยู่วัดเมื่อคืนนี่ก่อนที่มีพิธี
แม่น
มื้อเช้านี่เนาะ
แม่น
ค่อยมาฝัน
แม่นอืม
โอ้นั่นมันเอ้าคือได้เลขตัวเดียวกันคักแน่แท้
อืม ผมก็คิดนี่
ครับ
ที่ว่า เลี้ยงแล้วผมฝันในบอกก็คนมีโชคอยู่ว่า
ครับ
ครับ
ถ้าเบิ่งเด้อเพิ่นที่เขามาหาเพิ่นอาจารย์ที่ฝันอีกเพิ่นว่า
ครับ
ครับ
บ้านนี้ก็เลยฝันว่า ย้ายท่าสีเฮียนใหม่บ่จักว่าย้ายท่าสีเฮียนใหม่ดอก
ครับ
ย้ายมาม่วนว่าเป็นเหยียบเฮียนให้แม่จักหนึ่งชั่วโมงแน่ไปนอนเฮียนให้แม่จักหนึ่งชั่วโมงแน่
อืม
แม่ท่าสีเฮียนไหมอาจารย์มันเอารถมาหับ
ครับ
เออ
ครับผมในฝัน
ในฝัน
ครับ
ในฝันมันเอารถมาหับก็เลยไปนอนในเพิ่นชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
ก็เลยล่าเพิ่นก็เลยแม่กลับวัดนั่นน่ะ เพิ่นก็เขาเจ้าก็เลยมาส่งบัดยามมื้อเช้าก็บิณฑบาตเลยเว้าสู่พระฟัง
ครับ
อาจารย์เลยเฮียนอาจารย์ตัวใด สี่ศูนย์คือเก่า
โอ้เลขบ้านเลขที่ของอาจารย์นี่สี่ศูนย์พัม
แม่น สี่ศูนย์คือเก่า
มาตรงกันกับเลขฝันอีกตัวนี้
แม่น
เอามันแค่ตรงกันหลายเนี่ยแต่บ้านซีแมนแล้วบ่บ้านอาจารย์
โอ้ยตรงกันครับเรื่องนี้
อืม
เพราะว่าหมู่บ้านเนี่ยกับหมู่บ้านน่ะที่กันขี่รถออกไปหั่น ขี่รถออกไปสิไปเติมน้ำมันรถเอารถมาใหม่
ครับผม ครับ
มานี่งัวก็เจ้าลังมาบึ้ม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 เนี่ย
ครับ
งัวลังมาวันนี้ ว่าจอดแม่นาคหน้าคว้าไปไปสามองค์ว่านเนี่ย
ครับ โอ้ครับ
ร่องรถใหม่ไปสามองค์นี่
ครับผม
จอดจอดหน้ากันงัวตัวนึงแล่นออกข้างน้องน้องไป ตัวนึงแล่นมาใส่รถไปว่ามันที่ส้นรถโอ้ยรับตาเลยผมอะนะ
อ่าโอ้
<laughs> มือนี่
แม่นแล้วบัดนี้บ่มุนปุ้ยแล้วนะ
คือวางสัตว์
โอ้ยมันมาแห้งแล้วจอดที่รถเลี้ยป้ายทะเบียนรถผมเนี่ย
ที โอ้งัวตัว
เอา
แม่น
อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงครับมีมีหลักฐานพร้อม
ว่ามาเรียกป้ายทะเบียนรถ
มีมีมีนาคผู้เตี้ยๆนะลูกแม่จ๋านะ
โอ
แล้วก็มีปูปูอยู่คุณนี่ไปนำ
้ คือข้าเจ้าซื้อรถมาถวายปูเนาะ
เอาก็ได้
ซื้อรถมาถวายปู่เออ
<laughs> เออ
แล้ววันนี้หลังจากนั้นก็เลยพากันล่องรถ
แมนไปเติมน้ำมันไปเติมน้ำมันรถ
เนาะให้นาคให้นาคขับไป
นะครับไปไปสามองค์
อ่ามีงัวอยู่ฝูงหนึ่ง
แมน
เนาะขับไปงัวแล่นมาใส่รถเลย
แมน มันมันมามันมานี่มันมันออกข้างตลาดตัวนึงออกออกมาหารถเลย
ครับ
มีตัวเดียวที่แลนมาหารถ
มีแต่เดี๋ยวแลนมาหารถโอ้ยหลับตาเลยผมโอ้หวงมามือนี้ <laughs> เบรกนาคเบรกนะ
คือสีสวยแต่เนาะตี
เออ
นาคนาคเบรกจึ๊กรถ
อืม
งัวกระจอดจึ๊กเลี้ยป้ายทะเบียนรถตรงๆเลย
เลี้ยตรงๆบ่
แมน
บ่เลี้ยไปทั้งข้างบ่อาจารย์
หมอเรียกตรงป้ายเลย
บ่โอ้เลี้ยตรงไปเลย
สำหรับป้ายนั่นมี ป้ายนั่น ป้ายอะไร
ป้ายทะเบียนป้ายหยังนะ
ป้ายทะเบียนรถไหม ห้าสี่หกไอ้สี่ห้าหกศูนย์
สี่ห้าหกศูนย์มันก็ยังติดสี่ศูนย์อยู่คือเก่า
มามาพระอาจารย์เอามาจดจักบาทนะ
คือ เอา
เอามาจดอ่ะ
ยังไงติดใจทะเบียนรถไงเออ
เอาเอาติดใจทะเบียนรถแห้ง
ทะเบียนรถ
เออ
แล้วบ่จัน เนาะ
บอกว่าถ้าถ้ามี
อืม
ทะเบียนรถงัวเลี้ยตัวนี้
เอฟซีมา ถ้ามี เอฟ ซี
งัวงัวเนาะว่าเป็นกล้วยเนาะ
แม่น งัวงัว
งัวเนาะ
ส่วนมากงวดนี้ที่พันเห็นแตะงัวเด้อ
เอาเขียนเขียนเขียน
ขันว่ายาก็ปูก็อยากกินลาบตลาบงัว
ครับ โอ
เออ้เอารถอันเขาจะเอารถเอารถออกมา
ใส่หนานี่เพียง
เอารถออกมากะ
เพราะจะได้ทายลงพร้อมกัน
งัวแลนมาเลียนงัวแลนมาเลี้ยป้ายรถคือ
นี่ก็ได้นี่ตัวน้อย
โอ
เก่า
้
เออ เป็นจังไดจะว่าเอา
ห่วยมันสี่ห้าหกศูนย์แล้วบัดนี้อาจารย์ก็ ความหมายในป้ายมันที่ออกในป้ายทะเบียนรถนี่ละ
จังว่าผมว่านั่นละป้ายที่เป็นรถตัวนั่นเลย
เนาะ เออ หกศูนย์มันออกแล้วตัดทิมซะ
แมน
ครับ หกศูนย์กะจี
<laughs> มา
กะจีเหลืออยู่สี่
อืม
ห้า
อืม
เนาะศูนย์ยังบอกกะศูนย์ศูนย์ห้ากับศูนย์สี่ท่านตัว
แมน แมน อันนี้อันอันนี้ไม่ได้ฝันเด้อเพราะว่างัวสีแลนมาส้นรถมันแต่ว่ามันตัดใจแลนมาส้นแต่ว่ามันมาส้นมันเลี้ยป้าย
ครับ โอ้
อ่ารับตาเลยผมก็ได้ส้นแล้วเอาแล้วบัดนี้วะ
บ่
หรือว่ามันมีเศษกุลิโกป๊อกกี้ติดอยู่ป้ายนั่นน่ะ
<laughs> แต่จังว่าว่า
มันมันมีเสียตัวนมย้อนบ่ติ
ผมว่ามันมีหยังเด้อ จังว่าผมก็เงือดอยู่ดิโอ้ยผมรับตาเลยโอ้ยรถบวกมาชั่วโมงนี้มันเมียนรถกูชั่วโมงนี้มาวะ
เอาเฮาคันมันเป็นลักษณะจังซี่นี่ก็ถือว่ามันมาให้โชคให้ชัยก็เป็นไปได้เนาะงัวกับน้ำซีนี่อาจารย์เพิ่นว่า
อืม อืม อาเด้อ แม่นงัวกับน้ำซี
ครับ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอาเด้อญาติโยมเอ้ย
แต่ว่าข้อสำคัญเลี่ยรถนี่บัดนี้
มันมันเรียกทะเบียน
เลี่ยทะเบียนรถนี่บัดนี้
แม่น
แต่มันสิรถตัวใดคันรถห้าก็ลงเป็นสี่คือเก่าดิ
อืม แม่น
รถหกก็ลงเป็นสี่
เนาะ เออ
แม่นอืม
รถหกก็
แม่น
เอา
ว่าว่านัวหัวมวนเด้อ
เออเออเอาเอาเตะเข้าโกเจ้าของเอาก็บ่เป็นหยังไงเฮ็ดจังไดเฮามักตีศูนย์ศูนย์สี่บ่แห้งเลยเนาะ
เฮ้ยเขา มันฝันเขากันหมดเด้
อืม
ต้านพ่อใหญ่เพิ่นยังว่ามีเทวดาหลายๆมีผู้หญิงผมไปหาเราเขาเออ
เพิ่นฝันเมืองเมื่อคืนนี่เนาะ
เมื่อคืนนี่สุดฮอดแต่ว่า
โอ้เพิ่นอยู่บ่เดี๋ยวนี้อาจารย์
อยู่พ่อใหญ่นี่ถือเลขมาแล้ว
ผมอัดมาแล้วคลิปนะอัด
สามงวด
บ่
มาเรียบร้อยแล้ว
เพิ่นถือมาแล้วสามงวดได้บ่เพิ่นว่า
โอ้พ่อใหญ่อะเนี่ย
เออ
พ่อใหญ่แล้วฝันนี่
เพิ่นเฮ็ดเฮียนแล้วเฮ็ดเถียงนาก็แล้ว
ถือเลขย้อนฝันเนี่ย
คือ ย้อนฝัน
ว่าตัวคนหยังคือฝันแม่นคักแน่แต่เฮ
จังว่าผมก็ว่าเพิ่นนั่งเว้าสู่ผมฟังอยู่เมื่อคืนนี่
เพิ่นว่าไปให้กินข้าวอยู่เฮียนเพิ่นจะคาบบ่เหรอคือฝันดีแท้
เออ จังว่าเพิ่นว่าป๊าดเพิ่นว่าวัดเฮาเทวดาคือหลายเด้อมีแต่เทวดา
บ่
เออ
แล้วบัดนี้เพิ่นเพิ่นว่าจังซั่นแล้ว ได้ถามเพิ่นบ่ว่าเลขงวดนี้เพิ่นมักตัวใดอาจารย์ได้ซ่อมๆบ่ได้ถามบ่
มันมักหนึ่งสี่ศูนย์
โอ้มักตัวบอกเลย
ก็ตัวนี้เลยแหล้วคน
มักหนึ่งสี่
เอาหนึ่ง
หาลอตเตอรี่
ศูนย์เลย
ที่สวนกับเลขอาจารย์ปล่อยตัวต่องวดผุนตัวสัน
ไว้แล้วเนี่ย ก็นั่งฟ้าบอกเล่า
แมน
อ่า
ตัวนั้นนะ
อืม
โอ
มักหนึ่งสี่ศูนย์
้
อืม
ตรงตรงกันคักเนาะ
แมนแต่ว่า
เอาฟังเอาเด้อพ่อพี่น้องนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อเรื่องฝันเรื่องหยังนี่ผู้ฝันฝันสุคนแต่ไผที่ฝันแม่นว่าแม่นแต่ว่าบัดนี้
อืม แมน อืม
ในลักษณะนี้มันมาท่มกันหลายเหตุการณ์เหลือเกินเนาะ
อืม
อาจารย์ก็ฝันได้ต่องวดแม่นมา
แมน
แล้วบัดนี้พ่อใหญ่อันนี้มานอนอยู่อ่า
วัด
วัดเมื่อคืนนี่ก็ฝันได้ตัวนี้
ครับศาลาวัด
แมน
ขับรถออกไปง่วกับมาเรียป้ายทะเบียนก็มีสี่กับศูนย์
ฟันในตัวนี้
แมน
ซื้อรถสี่ศูนย์สั่น
<laughs>
บ่ออกตัวเออ
เอาตัว พ่อคนนี้กะเฮ็ดจังไดล่ะ
ออกตัวใหม่
มันตั้งใจแล่นมาใส่มันตั้งใจงางมาใส่รถนะครับจอดไม่น่าจอดจอดรถจึ๊กมันก็ยางโกยโกยมาเลี้ยป้ายทะเบียนรถรวบรวบนะ
อืม โอ้สร้างเปลี่ยนเนาะโอ้เว้าเว้าแล้วเรื่องแปลกๆมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นเนาะอาจารย์เนาะ
อืม แมน มีหลายครับ อืมรับตาแล้วผมอยากมันซุ่นงัวเนาะ
อืมครับผม
นี่งัวงัวเขาเจ้าทางเขามาหน้าพญายไก่เขามาหนี
ไอ้นี่จ้อๆหน้าวัดเนี่ย
นี่เจ้าหน้าวัดนี่ที่เดี๋ยวนี้ว่าอยู่เดี๋ยวนี้เขาเจ้ามีไรงัว้มาเลี้ยง
โอ ย
จนได้ดึงมาเอามันคือไปเรียกข้างแน่แถมออกมาแม่มันมาเรียกจนเขาเจ้านั้นมาดึงงัวจากป้ายทะเบียนรถไหม
ครับ
อืม
สงสัยซื้อมาจากหน้าเกลือหรือเปล่ามันเข้มว่าอย่างไรงัวกับเกลือมันมากันแต่เรื่อยๆ
<laughs> รถจอดโดนรถจอดใกล้ขั้วโดน
ครับ ครับ มันสีเข้มนี่บุเลยมันมันถือกินนี่เนาะ
เออ แมน แมน
มันถือกิน
ถือถือกินอยู่ป้ายบ่
เออถือกินอยู่ไปแต่ว่าเฮาเฮาก็มองไปในแง่นั้นว่าที่จริงกันส่วนตัวแล้วพ่ออยากแม่นเอาเลขตัวนี้ดึกรถที่ว่าเนี่ยความหมาย
อืม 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 โอ้ยกับแมนแล้วเนาะเอาเลยเฮาทุ่มทุ่มจัด
เออเออ
เตะเขาทางเจ้าของ
โมโหประตูกับแปดประตูจัดไปเลยท่อนแล้ว
ครับผม
เออ
เรียกขั้วแห่งหลายกว่านี้เด้อคำเฮาเว้ากันแม่นบ่ล่ะ
บ่แม่นหยังดอกที่เฮาเว้าลักษณะนี้ก็บ่ให้อยากให้เอฟ
เออ โอ้
ซี ผีผาม
เออมื้อนี้วัดเฮาก็มีงานบวชงานนาคบวชนาคสองงานเนาะ
ครับ
บ้านนี้ก็มี
ครับ
มีบอกบุญญาติโยมผู้ใดจะอยากอยากใส่เนาะ
ครับ
ใส่ใส่ปูกระเบื้องเนาะ
โอ้ไอ้ยังขาดหลายอย่างอยู่อาจารย์
ครับครับ
ขาดยังแน่ลองเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังเบิ่งแน่
ปูกระเบื้องของน้ำนี่นี่
ปูตอนนี้กำลังสิปูกระเบื้องของน้ำ
ปูแล้วสร้างของมาพุ่นเห็นจุ่มบุ่มอยู่พุ่นน่ะ
เหลือแต่ปู
เดี๋ยวต้องปู
แต่ว่ายังขาดไส้
หาดไส้กันเจ้าไส้เพิ่นไปใส่กระยานเพิ่นว่าให้
โอ้เอา
เอออยากบอกบุญโยมพ่อโยมแม่เฮาญาติโยมทางไก่ทางไก่เนาะ
ครับ
เออเพิ่นได้มีศรัทธาผู้ไส้เพิ่นละปิดแจมาโหลดเอาเบิด
ครับโอ้ขันผู้ใดมีอยู่เฮียนน่ะ
<laughs> แม่นอืม
เออความหมายขันมีผู้ใดมีเสียงมีไส้อยู่เฮียนก็แก่มาเลย
เออแม่นแม่นเออ
เยินดี รับบริจาคอนุโมทนา
เออ แม่นอืมไส้นี่
ครับ
เอาเบิดอืม
อ่ะ ก็ถือว่าชัดเจนนะครับอาจารย์เพิ่นก็เอาง่ายๆว่าเพิ่นมักสี่ศูนย์ศูนย์สี่แล้วล่ะหนึ่ง
อืม เออ
ศูนย์สี่เว้าคันเว้าในลักษณะนี้อาจารย์มั่นใจแล้วแต่หันมานี่บ่ฝันอีกบ่ฮะนี่แต่หันมานี่ตั้งแต่ได้หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่มานี่
บ่
ฝันอีกบ่อาจารย์
มีมือหนึ่งพันว่าอันผู้ชายตีกัน ตีมันเอาค้อนปอนตีกัน
โอ้
มันที่เป็นมันที่
จักปอนละอาจารย์
ค้อนแปดปอนตีหัวกัน
แปดปอน
เออตีตีเปลี่ยนกันตีเปลี่ยนกันตี อันนี้เป็นเรื่องบอกสู่ฟังเนาะ
ครับ
เปลี่ยนกันตี มานี่บาดผู้นึงเป็นผู้นึงสลบก่อน
ครับ
ผู้นี้สลบล้มลงเอาหน้าทับผู้นี้ไหมหน้าทับหน้าเลย